สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
Socialcam
Socialcam นะคะ วันนี้มีท่าเยอะดึงวันนี้นะคะไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ห้องเพราะว่าพี่โยเนี่ยก็เหมือนกับว่ารอแต่งหน้านะคะเดี๋ยวพี่โยต้องออกไปแต่งหน้าน้องๆรับปริญญามอกรุงเทพนะคะประมาณ6คนนะคะ ก็เลยอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปชวนชิมอีกแล้ว เย้ <laughs> พี่โยรู้ว่าทุกคนนะคะก็แบบว่า
ไฟไม่เข้า
วันนี้ที่จะทำคลิปชวนชิมในมื้อนี้นะคะ จริงๆแล้วพี่โยไม่ได้เลียนแบบใครในการทำคลิปชวนชิมนะแต่พี่ก็เป็นคนที่ทานเยอะอยู่แล้วถ้าใครติดตามพี่โยใน Facebook หรืออะไรอย่างงี้นะคะ เปิดไฟแหละตุ้ย
มันเปิดเปิดปิดปิดเหมือนใครเล่นใครเล่นอะไรอยู่
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ รีโมทไปไหนอะ
เออเออเอาดิเออเออเอา
ไม่รีโมทอยู่ตรงโต๊ะนั่นไง อ๋ออยู่นี่อยู่ตูดฉัน
เห็นปะ
โป๊ะมาก
ก็ไฟมันเปิดเปิดปิดปิดอยู่นึกว่าผีหลอก
วิอีบ้าเอาไม่โอเค โอเคค่ะ คุณน้องโทษทีค่ะ ก็คือว่าพี่โยเชื่อว่านะคะ เมนูการชวนชิมในวันนี้ของพี่นะคะ ก็เป็นเมนูที่หาซื้อง่ายแล้วก็ใครๆก็ทานได้นะคะ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าราเมง ถ้าญี่ปุ่นเรียกราเมง ถ้าเกาหลีเรียกราเมียน ราเมียนวะ ราเมียน <laughs> ถ้าผิดจะด่าเนาะแต่ถ้าเป็นคนไทยเราเรียกมาม่าถูกปะอ่ะโอเคค่ะวันนี้เนี่ยเป็นมื้อดึกแล้วเพราะว่าพี่โยเนี่ยกินข้าวไปเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้เป็นพี่ตุ้ยเป็นมื้อเสริมนะคะมาม่าที่เราจะรีวิวกันคือในวันนี้มาม่าอันนี้นะคะ คุณน้องเคยเห็นป่ะอันนี้พี่โยซื้อที่เจเลงนะคะ แล้วก็ซื้อมาอันนี้
หันหลังให้เขาหันหน้าสิ
40กว่าบาทนะคะ นี่ไง นะคะแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ
หันหน้าเขาหน้าข้าง
เป็นมาม่าแห้งนะคะ คุณน้องอ้อย เป็นมาม่าแห้งนะคะ ลำไยอ่ะ
ก็แบบนี้
นี่ไงข้างหน้านี่แกเห็นไหมเนี่ย มันไม่ใช่เหรอเนี่ยอ่ะ โอ้ ตลกปะ คุณน้องให้ดูเดือดอีกแล้วเนี่ยเดือดแล้วโอเคเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นมาม่าแห้งแบบนี้นะคะ คุณน้องนี่เลยนะคะชวนชิมมื้อในวันนี้นะคะ คุณน้องหน้าพี่ยอดจะแบบพังนิดนึงนะโอเค นะคะ เราจะมากินกันเลย คือมาม่าแห้งแล้วก็พี่ตุ้ยทำให้นะคะ แล้วใส่หมูกรอบลงไปด้วยนะคะพี่โยนี่ทรยศเอ้ยพี่ตุ้ยจริงเลยด่าเขาอีกก็ทำให้ทาน <laughs> หงุดหงิดนางไม่ให้เลื่อนอยู่นั่นแหละ อร่อยมากอร่อยมากจริง อันนี้เป็นมาที่พี่โยทานประจำนะคะรสนี้เลยซื้อที่เจเล้งนะเซ้งเก่าเซ้งใหม่ นะคะ ก็คือ40 กว่าบาท อร่อยอร่อยคุณน้อง แล้วก็ใส่หมูกรอบไปด้วยนะคะ แล้วเครื่องเคียงที่นางนำทำมาให้อย่างคือ เป็นหมูแฮมนะคะ ให้ทานกับมาม่า ทานคู่กัน นะคะ มาม่านี้จะเป็นเห็นเป็นสีแดงๆอย่างนี้แต่รสชาติมันไม่ได้เผ็ดนะคะคุณน้องแต่มันจะเป็นออกแบบ ออกหวาน นะด้วยเนาะ
อ่าใช่
ออกหวานนิดนึงนะคะออกหวานนิดนึงแล้วก็ตอนที่เราอยู่เกาหลีอ่ะ เราก็กินรสนี้แต่ว่า พี่โยไปอ่านมาเขาบอกว่า มาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยมันจะมี3ประเทศมั้ง ก็คือเห็นมีเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ อะไรอีกประเทศนึงวะจำไม่ได้แล้วแต่ว่า ก็โอเคนะคะแต่มาม่าแบบเนี่ยมาม่าถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยถ้าพี่ทานนะครับก็คือจะมีอันนี้นี่ ไปได้มาด้วย รีวิวเลย อันนี้ของเวียดนามนะคะ เวียดนามนะคะ คุณน้องเป็นเขาเรียกว่าเฝอนะคะ เป็นอย่างนี้เลยทำง่ายๆอันนี้ซองละประมาณ
7 บาท
10 บาท10 บาท12 บาท ที่เจเล้งเขาจะมีของแบบนำเข้าเยอะเนาะ
ได้
อันนี้ก็เป็นของ เกาหลี จะเป็นจาจังเมียว <laughs> เป็นแบบแห้งนะคะ แบบนี้เลย
น้ำดำๆอร่อยคุณชอบ
นะคะอันนี้คือเราวันนี้เรารีวิวมาม่าโดยตรงถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยเรารู้เราชอบทานนี้กัน มาม่าแบบนี้เนาะ มาม่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ชอบทานนี้ด้วยควิกนะคะคือจริงๆแล้วพวกนี้มันจะเอาไว้ทานตอนคืนคุณน้องเวลาเราแบบว่า ดูน้องๆใน Socialcam เขารีวิวของกินกันแบบหิวข้าวมากเลยทำไงดีก็ต้องมาม่าจังหวะนั้นนะแต่เผอิญตอนนี้คือแบบฉันมีมาม่าแล้วนะคะอ่ะ กินต่อ ก็ อาจจะไม่หลากหลายนะคะวันนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูว่า <laughs> อยากกินละสิ โอเค วันนี้พี่โจไปก่อนนี่ จะเล่าว่า อย่างนี้ค่ะ พี่โย ตอนเนี้ยผิวนะเขาเรียกว่าพี่โยไปเจอสบู่มาตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวของคุณเหน่งคุณนุชนั่นแหละ โบนิต้านะคะเป็นสบู่ เป่าฮือน้องรสมากจริงเพราะว่าคนพูดถึงกันเยอะมากแบบว่า อันนี้ไปจัดมาเลย เป็นสบู่เป่าฮือนะคะเขาต้องการมาจากน้ำมันมะพร้าวซึ่ง น้ำมันมะพร้าวอ่ะ ปกติคนต่างชาติเขาใช้กันกระหน่ำมากเขาว่ามันเลิศมากแต่ว่าคนไทยเราเนี่ย เหมือนไม่ค่อยพูดถึงน้ำมันมะพร้าวอะไรแต่ครับตอนนี้เขาเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาทำ เป็นส่วนผสมเกี่ยวเรื่องสบู่ตรงนี้นะคะคุณน้องสบู่เป่าฮืออันนี้สำหรับคน ผิวแห้งนะแต่สำหรับคนผิวมันเนี่ยให้ใช้ตัวรกปลาแซลมอนเหมือนเดิมตัวนี้ ก็เลิศนะ คะเดี๋ยวเรามารีวิวกัน โอเค เจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปวันนี้พี่โยขอทาน ลาเมียลก่อนนะครับคุณน้องให้มันอร่อยอะไรก่อนเนาะ นะคะนี่เลย ไปละ ง่ายครับ จะขอไปทะเลาะกับสู้กันเพื่อนๆมา ก่อนนั่งคลิปบ๊ายบายรักทุกคนนะ